จะเริ่มขายสินค้าออนไลน์ต้องเริ่มจากอะไรบ้าง กรณีต้นทุนจำกัด สอนเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาทำออนไลน์โดยต้นทุน0 บาทนะคะ ดังนั้นวันนี้จะมาแชร์เทคนิคนะคะ ว่าเราจะเลือกอะไรเริ่มต้นอย่างไร 1. ให้เลือกสินค้านะคะว่าเราจะขายอะไร และจะขายให้ใคร เช่นตัวอย่างกลุ่มเฉพาะและกลุ่มเป้าหมายที่มีความต้องการ ระบุความต้องการว่าลูกค้าต้องการหรือไม่ ระบุลูกค้าในหัวเพื่อปรับแนวทางของเรา ต่อมานะคะ ให้เราค้นหาผลิตภัณฑ์นะคะ วงเล็บนะคะ ตัวเลือกต้นทุนที่ต่ำก่อนนะคะ พิจารณาแนะนำเป็น dropshipping นะคะ ขายตามออเดอร์นะคะ สอนก็เคยทำแบบนี้เหมือนกัน มีออเดอร์มาโพสต์ก่อนมีออเดอร์มา แล้วเราก็จะส่งให้ลูกค้านะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงต้นทุนสินค้า และสินค้าคงคลังล่วงหน้านะคะ ต่อมานะคะ การตั้งร้านค้าเท่ากับแพลตฟอร์มที่เราจะเลือกนะคะ ให้เลือกแพลตฟอร์มที่เราจะไปใช้ขายสินค้าฟรีก่อนนะคะ เช่น Facebook Marketplace หรือ eBay เพื่อเริ่มขายโดยเสียค่าธรรมเนียมน้อยที่สุด หรืออาจจะไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะคะ